สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องล่ำซำChannel ครับมื้อนี้ มีโอกาสมาถ่ายบรรยากาศนะครับริมโขงยามแลงๆครับนี่ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาว นะครับอยู่จังหวัดมุกดาหารครับนี่ก็คือบรรยากาศริมโขง ครับที่เห็นไฟนะครับทางด้านนั้นก็เป็นสปป.ลาวครับ แล้วก็ไฟส่องสลัวสลัวลงมานี่ก็คือแม่น้ำโขงนะครับนี่คือบรรยากาศของตลาด มุกดาหารยามเย็นๆครับ บรรยากาศ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวมุกดาหารหรือนะครับสปป.ลาวกับเขาขามมาเที่ยวฝั่งนี้ครับเป็นบรรยากาศ ตลาดคนเดินครับมาทานอาหารตอนเย็นๆ ครับบรรยากาศ สวยๆครับนี่ก็คือ เป็นคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งครับ เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ริมโขงครับ สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่2ของจังหวัดมุกดาหารครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะครับบรรยากาศ ข้างบนกันเลยครับ ครับท่านใดที่เขามาเที่ยวเมืองมุกดาหารครับก็นะครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมครับท่านใดมีโอกาสมาพักนะครับ หรือวิ่งผ่านมายามเย็นๆนะครับเขามา กินอาหารได้อยู่ถนนคนเดินริมโขง ใกล้ๆกับสะพานมิตรภาพไทยลาวครับบรรยากาศดีๆยามมื้อแลงครับ ใครยังไม่เคยมาก็ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็นะครับให้พี่น้องเขามานะครับเดินชม ยามมื้อแลงครับบรรยากาศดีครับเมืองมุกดาหาร ครับบรรยากาศแลงๆครับก็มีร้านอาหารนะครับมาขายนะครับสินค้าครับ ข้างๆทางเดินนะครับนี่ก็คือตอน กลางคืนนะครับ ตอนยามมื้อเช้าครับนะครับเพิ่นก็จะเก็บนะครับพื้นที่ นะครับก็คือพื้นที่ของ ถนนคนเดินนะครับริมฝั่งโขงมุกดาหารครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ฝั่งพุ่นนะครับก็เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับ ขออนุญาตมารีวิวดีคือบรรยากาศ ยามค่ำๆของเมืองมุกดาหารครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับมาถ่ายทอดบรรยากาศ เมืองมุกดาหารในพี่น้องในเบิ้งนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมกันอย่าลืมกดติดตามใต้คลิปให้ด้วยครับเด้อเป็นบรรยากาศยามเย็นๆ ผู้ใดยังบ่เคยมานะครับพี่น้องอยู่มุกดาหาร อาจจะเคยมาทานแล้วนะครับพี่น้องอยู่ต่างจังหวัด ยังไม่เคยเห็นบรรยากาศนี้นะครับก็เลยถ่ายทอดผ่านช่อง Lamsamchannel ให้เห็น นะครับถือว่าพี่น้องที่มา ครับบรรยากาศดีครับมานั่งกินชิวๆริมโขงครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวสิสัมภาษณ์นะครับเจ้าของร้านบางหม่องนะครับ ว่าการค้าขายเมืองมุกดาหารดีบ่นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ของเมืองมุกดาหารนะครับ หลังจากโควิดซากับเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะครับ นี่ก็คือพื้นที่บรรยากาศ ยามเย็นๆริมโขงครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
ฉันนางสาวอรไทยทองมหาค่ะ เป็นคนพื้นเพบางไทรใหญ่ค่ะ
บางไทรใหญ่
ค่ะ
จังไดได้มาอยู่มุกดาหารเนาะครับ
พ่อแม่เป็นคนจังหวัดมุกดาหารค่ะ
อ๋อเป็นคนจังหวัดมุกดาหารเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้พูดอีสานได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ
ได้เนาะขออนุญาตในส่วนของมุกดาหารนี่เศรษฐกิจเป็นไงครับหลังจากโควิด ซาไปเนี่ย
ก็ดีค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น อ๋อดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกถนนอะไรครับ
ถนนคนเดินสะพานมิตรภาพ2ค่ะ
สะพานมิตรภาพ2ถนนคนเดินเมืองมุกดาหาร
ค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับพี่
บ่าย 3 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ
ถึง4 ทุ่มทุกวัน
ค่ะ ทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ
ยกเว้นวันฝนตกหนัก
ค่ะ
<laughs> เพราะว่า
ฝนตกหนักเราก็บริการค่ะ มีร่มค่ะคุณพี่ค่ะ
อ๋อมีร่มให้ นะครับก็ถือว่าการค้าขายดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ค่ะดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอเคนี่ก็คือไม่ต้องถามนะว่าตอนนี้อาหารทำไม่ทันเลยใช่ไหมครับพื้นที่
ไม่ทันเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เฉพาะร้านหลอกหลอน
ของร้านเรามีอะไรบ้างครับเมนูฝากร้านหน่อยครับ
จิ้มจุ่มยำส้มตำหมูกระทะค่ะ อาหารตามสั่งค่ะ
อ๋อครับผม
อาหารจานด่วนค่ะ
ชุดเท่าไหร่ครับผม
200 2 แถม 1ค่ะ
2 แถม 1เนาะ
ค่ะ
เผื่อพี่น้องดูช่องแล้วอยากมาทานนี่อยู่ช่วงไหนครับร้านเรา
หลอกหลอนค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ มีลานจอดรถรับรองข้างหน้าเลยค่ะ
อ๋อ
คุณพี่
ครับผมชื่อร้านหลอกหลอน
ค่ะ
2 แถม 1
ค่ะ 2 แถม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
1 ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็นะครับได้มาพื้นที่ร้านหลอกหลอนนะครับ2 แถม 1ครับจิ้มจุ่มหมูกระทะ ส้มตำอาหารตามสั่งครับ ก็บริการลูกค้านะครับ บรรยากาศดีๆครับพี่น้องนะครับ เดินทางมานะครับเมืองมุกดาหารก็มาทานได้ครับ ฝากครับร้านหลอกหลอน2 แถม 1ครับจิ้มจุ่มหมูกระทะส้มตำยำอาหารตามสั่งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำร้านหน่อยครับน้องครับอยู่ตรงไหนเนาะ
ค่ะ ที่ร้านของเราจะเป็นร้านจุ่มมุงผงนะคะ ตั้งอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ที่ร้านของเราจะมีจิ้มจุ่มและหมูกระทะและยำอาหารหลากหลายมากมายเลยค่ะ เป็นปลาเผาก็มีนะคะร้านของเรามีบริการห้องน้ำเข้าฟรีด้านในตึกตัวนี้เลยนะคะ
อ๋อครับผม
ถ้าแดดมาก่อนประมาณ3 โมงหนูมีเต็นท์กลางให้เลยนะคะ ของหนูจะมีเป็นบ่อเหลืองบ่อเขียวแดงกิ้งไม้หรือซุ้มด้านล่างเชิญนั่งได้หมดเลยนะคะ
อ๋อครับ นี่ก็คือพื้นที่หน้าร้านเราเนาะ
ลูกค้าสามารถใช้ค่ะ
อันนี้น้องอะไรครับเนี่ยยังไม่แนะนำตัวเลยน้องอะไรครับ
น้องต่อเลยค่ะ
ครับนี่ก็คือผู้ดูแลเชีย
ใช่ค่ะ
ร์แขกที่เข้ามานั่งทานวันนี้รู้สึกว่าจะคนเยอะนะครับ
ของ ใช่ค่ะเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลงานนมัสการพระธาตุพนมเลยค่ะ
อ๋อครับ
ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาก็จะสามารถแวะเวียนมาเที่ยวที่ตรงนี้ได้ค่ะ
อันนี้เขาเรียกถนนคนเดินของอะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะสะพานถนนคนเดินสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2เลยค่ะอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารเลยนะคะใช่ค่ะ
ครับ มุกดาหารนะครับท่านใดมาทานก็ร้านอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณน้องมากครับโฆษณาอะไรอีกไหมเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรอีกไหมครับ
ที่ร้านหนูจะขายเป็นชุดละ200ซื้อ2แถม1เลยค่ะหรือลูกค้าสามารถสั่งทีละชุดก่อนก็ได้ค่ะลองทานดูก่อนก็ได้
ครับทานก่อนอร่อยสั่งเพิ่มได้
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณน้องมากครับวันนี้ก็ถือว่ามารีวิวร้านเนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะถ้ามีโอกาสเชิญเที่ยวได้นะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับช่วงท้ายแล้วนะครับ นี่ก็คือนะครับบรรยากาศ ถนนคนเดินนะครับ เมืองมุกดาหาร ตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับ ก็เป็นบรรยากาศดีๆครับยามเย็นๆนะครับช่อง Lamsamchannel เนี่ยมาถ่ายทำให้พี่น้องในบ้านเมืองนะครับบรรยากาศยามมื้อแลง ของเมืองมุกดาหารครับ พี่น้องที่มาเที่ยวเมืองมุกดาหาร ก็อย่าลืมนะครับ ตอนแลงๆสามารถมาเดินชมนะครับ ดูบรรยากาศริมโขงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับบรรยากาศยามมื้อแลงยามค่ำพาพี่น้องคุณพ่อคุณแม่มาทานอาหารได้สำหรับนะครับมื้อนี้นะครับก็เป็นคลิปดีๆคลิปหนึงครับบรรยากาศ เวอร์ชันของการถ่ายทำตอนแลงๆขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับช่อง Lamsamchannel ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เจอกันคลิปหน้าครับครับ สวัสดีครับ